นะครับมาช่วยลูกหลานไทยกันได้นะครับก็ต้อง
สวยลูกกระต่ายรอแม่อยู่
แก่นิสิตนักศึกษา ณ มหาวิทยาลัยต่างๆ
สำหรับในส่วนนี้นะคะเป็นเวทีของ เยาวชนไทย อันนี้เนี่ยเราก็ ขออนุญาต
มาที่นี่ว่าเขาให้ที่เรามาแล้วแค่แค่ สามคูณสาม
โอ้ยเห็นแล้วแบบสูงมากเลยนะครับแบบต่างกันลิบลับเลยนะครับ ถามก่อนนะครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนพบลราชวิทยาลัยครับ
รู้สึกเมื่อยเวลาเงยหน้าไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าในบูธนี้ครับมีอะไรสำคัญครับ
ก็เป็น พระฉายภาพด้านกีฬาที่พระองค์ทรงเล่นนะครับ
แล้วจัดขึ้นมาเพื่ออะไรครับ อยากให้เห็นอะไรครับ
ก็ให้ทุกคนออกกำลังกายครับ
แล้วอยากอยากจะฝากอะไรถึงคนดูไหมครับ
ก็ออกกำลังกายครับ สุขภาพจะได้แข็งแรง
อีกคำถามหนึ่งนะครับถามหน่อยว่าทำไงสูงงี้อยากสูงไหม
ก็ทานนมทุกวันนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยครับ
ตรงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
จะมาอ่านข้อมูลพวกข่าวสารเลยครับ
เออคิดยังไงถึงได้มาดูในบูธนี้ครับ
เออคือผมเดินเดินมาทั่วแล้วขาดตัวนี้ตัวเดียวครับ
อ๋อแล้วแล้วจากคิดว่าจากบูธนี้ครับได้รับความรู้อะไรบ้างครับ
เอ่อได้เกี่ยวกับพวก พระ เกี่ยวกับข้อมูลทางข่าวสารแต่ละแต่ละแต่โรงเรียนนะครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
มาถ่ายรูปค่ะ
อันนี้มามาที่นี่มาดูงานหรือว่ามาจัดงานครับ
มาจัดงาน
อ๋ออยู่ตรงซุ้มไหนครับ
หนูอยู่ตรงฮหกค่ะ
อ๋อที่ที่นั่นจัดอะไรครับ
ของหนูเหรอคะเป็นโครงการ ไอ ซี ที Kids ของเด็กสงเคราะห์จันทบุรีค่ะ
อ๋อมาจากมาจากโรงเรียนที่จันทบุรีที่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จันทบุรีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากคนดูนิดนึงว่าประชาสัมพันธ์ว่าอยากให้ไปดูที่บูธ
ค่ะก็ขอให้ไปดูที่บูธหนูเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่า อยากให้โรงเรียนมีชื่อเสียงค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นเมื่อสักครู่ก้งโค้งกันใหญ่เลยดูอะไรกันอยู่ครับ
ดูแย่
ดูอะไรครับ
แย่ครับ
แย้ไหนอ่ะ ผมคิดว่าหน้าเหมือนเพื่อนปะ
ไม่เหมือน
มาทำอะไรกันครับนี่
เออมา
มาจัดซุ้มใช่ไหมครับ แล้วได้ไปชมบูธอื่นหรือยังครับ
ชมแล้วครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ดูแล้วน่าสนใจ
น่าสนใจแล้วถ้าเกิดปีหน้ามีอีกจะมาจัดมาจัดอีกไหม ขอบคุณมากครับ มาที่นี่มาจัดงานหรือว่ามาชมครับ
มาจัดงานค่ะ
มาจัดงานอยู่ตรงบูธนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะด้านโน้นค่ะ
ตรงนี้
ข้างหลังค่ะ
แล้วเราได้เดินชมงานบ้างหรือยังครับ
ชมแล้วค่ะ
ชมแล้วรู้สึกไงครับ
สวยค่ะ
งานนี้เป็นงานเกี่ยวกับทำความดีใช่ไหมครับอยากจะให้ฝากคุณผู้ชมนิดนึงว่าให้ทำความดีถวายในหลวงอย่างไร
ก็ การออมอะค่ะก็ ความพอเพียงค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับไม่ทราบว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
จะกลับบ้านค่ะ
จะกลับบ้านแล้วนะครับ นั้นมาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
กาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันบ้างครับ
วันนี้มาแสดงค่ะ
แสดงแสดงอะไรครับ
ของขวัญจากก้อนดินค่ะตรงเวทีคีตะมหาราชา
จะรีบกลับแล้วนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้คือว่ามาจัดเฝ้าบูธนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าบูธนี้ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นของโรงเรียนนะคะ
โรงเรียนอะไรครับทำเกี่ยว
สตรีพัทลุงค่ะ
แล้วบูธนี้ทำเกี่ยวกับจัดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ
เรื่องอะ ให้น้องพูดดีกว่ามาเป็นเพื่อนพ่อค่ะ
มาเป็นเพื่อนแล้วได้ได้รับชมงานบ้างหรือยังครับ
ทำแล้วค่ะ
รู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกดีอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดอยากจะทำความดีหนึ่งอย่างเนี่ยเพื่อถวายในหลวงเนี่ยอยากจะทำอะไรครับ
ก็อยากจะตั้งใจเรียนนะคะเพื่อจะได้เป็นคนดีของสังคม
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างคอค่ะ
ครับเห็นไอ้ตรงเนี้ยมันมีชื่ออะไรหมาเม่าหมาเม่าอะไรอยู่เนี่ยมันคืออะไรครับ
ต้นหมากเม่าอะค่ะ
แล้วคือนี่เห็นมีถังอะไรเอามาทำอะไรครับ
เอามาทำน้ำหมักเม่าอะค่ะ น้ำผลไม้พร้อมดื่มอะค่ะ
อ๋อแล้วแล้วที่เมื่อเรามาทำแล้วครับเกิดประโยชน์อะไรครับ
ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านโรคมะเร็งอะค่ะ แล้วก็ ช่วยชะลอความแก่ด้วยค่ะ
แล้วก็ขายขายขวดหนึ่งนี่เท่าไหร่ครับ
ขวดละสี่สิบบาทค่ะ
วันนี้ขายดีไหมครับคนซื้อไปเยอะเปล่า
เยอะค่ะ
ขายอันนี้ค่ะอันนี้คือใส่มาเต็มถังนี้เลยครับหรือว่าไงใส่ถังไหนมาครับ
วันนี้ตั้งใจว่า
เอาเอามาขายเป็นขวดขวด
เสาร์วันนี้ว่าตั้งใจว่าจะมาทำให้ดูอะค่ะแต่ว่าไม่ได้เขาไม่ให้เอาแก๊สเข้ามามันอันตรายอะค่ะ
อ๋อทำให้ดู
ก็เลยไม่ได้สาธิตให้ดูอะค่ะ
ก็คือขายได้หลายขวดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ขอให้ขายดีๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ